สวัสดีครับเพื่อนวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำยำหมูยอนะครับยำหมูยอสูตรผมนะครับก็จะทำง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำแบบ ที่ใช้ ผงปรุงสำเร็จรูปนะครับเป็นผงปรุงยำเนาะอันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ NizeSeasonings นะครับก็อันนี้ก็จะง่ายสะดวกสบายมากเลยนะครับก็ซื้อไว้ติดบ้านนะครับตอนนี้ก็ช่วงโควิดเนาะก็กักตัวอยู่บ้านนะครับก็ทำยำกินแซ่บๆได้ง่ายๆเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ส่วนผสมของผมก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีเป็นหมูยอนะครับแล้วก็หมูสับผมอันนี้ผมเอาไปรวนกับน้ำเปล่านะแล้วก็ใส่ผงปรุงรสหมูไปนิดนึงนะครับถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะก็รวนกับน้ำเปล่าได้เลยนะครับรวนให้สุกนะครับตัวนี้ มีพริกชี้ฟ้าแดงเขียวนะครับตำรวมกันเนาะ ความเผ็ดก็ปรับได้เลยนะครับว่าใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะครับก็จะมีมะเขือเทศนะครับหั่น หอมหัวใหญ่นะครับตัวหอมหัวใหญ่ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะ แล้วก็จะมีต้นหอมซอย ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น ขึ้นช่ายนะครับตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ส่วนผสมเราก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับเพื่อนๆผมไม่ได้ ทำวิธีการรวนให้ดูเนาะ ก็รวนง่ายๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะใส่ตัวพริกลงไปเลย จากนั้นก็จะใส่ผงอันนี้นะครับผงยำ โอ้ย กลิ่นหอมมากๆเลยครับเพื่อนๆเปิดขึ้นมาก็หอมเลยข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผงเนาะ หอมมากๆเลยครับ ผมก็จะใส่ไป1ช้อนนะครับประมาณ1ช้อนนะพูนๆเลย ทำการคนนะครับ โอ้แค่นี้ก็ รสชาติจัดจ้านเลยนะ ดูสีสัน โอ้น่ากินมากๆเลยเดี๋ยวลองชิมก่อนนะครับ รสชาติอร่อยมากๆเลยครับเพื่อนๆแต่ผมชอบน้ำตาลเพิ่มอีกเนาะผมก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มอีก อันนี้ก็ปรุงไข่ปรุงมันไปเลยเนาะความชอบ แล้วก็คนเลย โอ้โหดูสี จากนั้นผมก็จะใส่ตัวมะเขือเทศลงไปเลยนะครับ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับ หรือว่าใครจะทำเป็นยำวุ้นเส้นก็ได้นะครับเพื่อนๆรสชาติก็ได้อยู่นะ อร่อยเลยแหละนะครับ ถ้าใครทำยำไม่อร่อยลองซื้อตัวนี้มานะครับ ลองซื้อมาใช้นะ อร่อยจริง ที่เหลือก็จะเป็นผักนะครับใส่ไปเลย โห น่ากินไหม นี่ เสร็จแล้ว แค่นี้เราก็ได้ยำแล้วนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟครับ นี่เสร็จแล้วครับเพื่อน น่ากินไหมครับนี้ อร่อยมากๆเลยนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ หาซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้นะ ใครสนใจนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ